โอเค วันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องเลย จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็วันนี้จะไม่มี time stamp นะ อยากให้ฟังแต่ต้นจนจบไป ว่าไอ้คำว่าเตรียมตัวน้อยแต่ได้เล่นเยอะเนี่ย ด้วย Theater of Mind มันหมายถึงอะไรกันแน่ คือถ้าพูดกันตามตรงเมื่อก่อนอะระบบเกม TRPG ตั้งแต่เก่าแก่เลยเขาออกแบบมาให้คุณมีแค่หนังสือเล่มนึง แล้วมันมีเทคที่เอาไว้บรรยายลักษณะของไว้บรรยายแทนพวกแผนที่พวก token monster อะไรเงี้ยว่ามันหน้าตายังไง มันเอาไว้บรรยายแทนพวก visual เดี๋ยวนี้ที่แบบเป็นพวกฉากประกอบภาพโทเค็นแผนที่ทั้งหมดนั่นแหละ แล้วการ Theater of Mind เนี่ยมันต้องทำยังไง เพราะว่าพอไม่ต้องเตรียมพวก visual มันก็ประหยัดเวลาได้เยอะ คุณมีเนื้อเรื่องอยู่แล้ว คุณมีแกนเนื้อเรื่องที่ดี คุณมีภาพรวมมีจุดเด่น มีความรู้สึกที่น่าสนใจมีธีมของมันอยู่แล้วอะคุณก็สามารถเล่นเกมได้เลย โดยที่ไม่ต้องเตรียมในส่วนที่นานแล้วก็ยากที่สุดอย่างพวก visual เหล่านี้ เพราะว่าบางทีแบบหาแผนที่ที่ตรงใจก็ไม่ได้ ไปหาเอาในพวกPinterest Reddit เงี้ยมีเป็นหมื่นแผนที่เลย แต่ไม่เจออันที่คุณถูกใจสักอันอะแล้วแบบจะไปวาดเองก็นานเกิน หรือว่าจะทำโทเค็นมอนที่แบบเป็นมอนกอบบินเหมือนกัน แต่จะทำให้หน้ามันไม่ซ้ำกับ16แบบเงี้ย มันก็เหนื่อย แล้วมันก็เยอะไปหน่อย วิธีแก้ก็เลยอ่ะเราย้อนกลับไปสู่วิถีดั้งเดิม กลับไปใช้วิถีที่เรามีกันแค่เรื่องของลักษณะคำบรรยาย บรรยายภาพรวมบรรยายความรู้สึกบรรยายจุดเด่น แล้วเล่นได้ดีกว่า เล่นด้วยกันแบบไม่ต้องมีอะไรเลย มีหนังสือเล่มเดียว มีเพื่อนมารวมกันอยู่ตรงหน้าโต๊ะ หรือจะเล่นผ่านออนไลน์ก็ได้ คุณมีแค่เทคก็พอ แล้วก็จะสามารถเล่นได้ครบทุกหมวดของเกมด้วย อย่างนี้อธิบาย อย่างการสำรวจเนี้ย ปกติการเล่นอ่ะมันจะเริ่มด้วยการสำรวจก่อนเสมอ แบบอธิบายรอบๆว่าตอนนี้คุณรอบๆคุณเป็นยังไงคุณมาทำอะไร สมมุติว่าคุณอาจจะมารับภารกิจอย่างหนึ่งแล้วภารกิจเนี้ยคุณจะต้องข้ามสะพานโบราณ ซึ่งมันมีปราสาทร้างอยู่อีกฝั่ง แล้วก็จะมาเริ่มกันตรงสะพาน ก่อนเล่นเราก็จะบรรยายเลยโอ้โหทุกคนไปรับงานกับราชามาว่ามีวัตถุต้องห้ามสัมผัสถึงพลังงานมันได้ที่ปราสาทร้างและอยากให้พวกคุณเนี่ยไปเอามันมาให้หน่อย แล้วก็ตัดมาเลย ตัดมาที่ตอนเนี้ยอ่ะก็เดินทางกันมาทั้งวันละ ผ่านป่าผ่านเขาหานู่นนี่นั่นกิน มาจนถึงตัวสะพาน คุณก็ต้องอธิบายภาพรวมก่อนอ่ะตอนนี้ภาพรวมสะพานหินโบราณ มันทอดยาวข้ามผ่านหุบเหวลึกไป แล้วก็เบื้องล่างเนี่ยมองเบื้องล่างเหวลงไป คุณไม่เห็นก้นเหวเลยเพราะว่าข้างล่างอ่ะมันมีหมอกขาวทึบบดบังวิสัยทัศน์อยู่ แล้วก็ตัวสะพานเนี่ยมันแคบมาก แคบในระดับที่ว่าพวกคุณอ่ะสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้แค่ทีละ2คนเท่านั้น ในแนวระนาบแบบนี้ แล้วมันทอดยาวไปจนสุดระยะสายตาคุณเนี่ยไม่เห็นเลยว่าหน้านั้นน่ะมีอะไรอยู่ต่อไป เพราะว่ามันเป็นหมอกบังเอาไว้ บรรยายตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็อาจจะเป็นความรู้สึกของพื้นที่นั้นเพื่อให้มันแบบ roleplay ได้ง่ายขึ้นว่าแถวนั้นตอนนี้มันลมพัดแรงมากนะลมพัดแรงเป็นระยะระยะแล้วก็สะพานหินเนี่ยมันสั่นเล็กน้อยเวลาลมมันซัดพัดแรง แถมทุกครั้งที่คุณเหยียบไปเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่ามันเหนียวเหนียวชื้นๆจากพวกเชื้อรามอสอะไรแบบนี้ว่ากันไป ต่อมาก็พวกจุดเด่น คุณอาจจะไม่ต้องพูดถึงจุดเด่นก็ได้เพราะว่าบางทีถ้าคุณเล่าความเป็นภาพรวมกับความรู้สึกไปแล้วเขาก็อาจจะถามว่าDM ขอ perception ได้ไหมเจออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่ามีอะไรที่แบบ ที่แบบดูจะเป็นอันตรายไหม เราก็อาจจะเขาโลแล้วก็อธิบายสิ่งนั้นต่อมาอีกทีหลังก็ได้ แต่ถ้าแบบคุณอธิบายภาพรวมไปละอธิบายความรู้สึกไปละ เขายังนึกไม่ออกเขายังนึกไม่ออกว่าจะเล่นยังไงดีคุณก็ค่อยอธิบายจุดเด่นเพิ่มไปก็ได้ว่า ไอ้ตัวสะพานเนี่ยมันเป็นสะพานโบราณเก่าใช่ปะแต่ว่าที่คุณสังเกตได้คือตอนนี้ตรงหน้ามันตรงกลางสะพานเนี่ยคุณจะเจอเสาหินเล็กๆไม่สิคุณจะเจอก้อนหินเล็กๆที่มันสลักตัวหนังสือแปลกๆเอาไว้ตรงกลาง กับตรงตีนสะพานเนี่ยก่อนที่คุณกำลังจะเดินขึ้นตัวสะพานหินมันจะมีพวกเศษผ้าอยู่ เหมือนมันเป็นการแบบบอกจุดเด่นอะชี้ว่ามันมีสะพานนะมันมีลมแรงนะมันเก่ามันเดินได้น้อยคนนะแต่ว่าจุดเด่นเลยอะที่แบบผมอยากให้คุณสำรวจอะมันมีนี่นะมันมีหินนี่แล้วก็มีเศษผ้านี่แล้วก็อาจจะมีรอยเท้าด้วย เขาก็จะมันก็จะเป็นธรรมชาติเลย มีปฏิสัมพันธ์กับการสำรวจก็คือไอหินนั่นมันยังไงผมมองเห็นจากระยะนี้ไหมแล้วก็ไอตัวเศษผ้าเนี่ยผมตรวจเลยเฮ้ยมันเป็นของคนที่ไหนเมืองไหนผมอาจจะรู้หรือเปล่า ก็สำรวจไป โดยที่เป็นไปได้อะผมจะชอบวางแบบพวกของสำรวจไว้ไกลๆกันหน่อย เพื่อให้เขารู้สึกว่า ถ้าไม่ไปสำรวจด้วยกันก็ต้องแยกกันไป แล้วพอแยกกันไปพวกเขาก็อาจจะต้อง คิดดีๆต้องรับความเสี่ยงไหมว่าถ้าแยกกันไปเนี่ยอาจจะเจออะไรมาโจมตีไหมจะโดนดักทำร้ายหรือเปล่าอยู่ในพื้นที่หมอกด้วย มันก็จะได้เป็นการเล่นขึ้นมาละ โดยที่คุณน่ะแค่อธิบายในภาพในหัวคุณก็นึกออกแล้วว่าตอนนี้มีสะพานอยู่แล้วก็มีอะไรบ้าง ต่อมาก็คือเชิง roleplay สมมติคุณสำรวจ เสร็จหมดแล้วเฮ้ยรู้แล้วว่าไอหินก้อนเนี้ยมันเป็นใครสักคนนึงมาเขียนเตือนเราไว้ว่าอย่าไปต่อ กับตัวเศษผ้าเนี้ยมันเป็นของใครบางคนที่เพิ่งตายเงี้ยไปสำรวจเจออาจจะรู้ว่ามันมีศพอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรว่ากันไป คุณก็ตัดสินใจที่จะไปกันต่อภารกิจคุณคือต้องเข้าไปเอาของใช่ปะ คุณก็จะค่อยๆข้ามสะพานไป ก่อนที่พวกคุณเนี่ยจะไปหยุด อยู่ก่อนถึงกลางสะพานสมมตินี่คือกลางสะพานอยู่ตรงนี้พวกคุณอยู่ตรงนี้นี่สี่คนอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ พวกคุณมาถึงกลางสะพานคุณจะเห็นว่ามีชาย สวมฮู้ดคนหนึ่งไม่ก็อาจจะไม่ใช่ชายก็ได้อาจจะเป็นตัวตนบางอย่างที่สวมฮู้ดอยู่แล้วก็ชะโงกหน้าชะโงกหน้าแบบชะโงกหน้ามองลงไป ชะโงกหน้ามองลงไปตรง ริมสะพานโบราณแล้วก็แบบมองลงไปตรงเหวที่มีแต่หมอกนั่นแหละ แล้วก็กำลังทำอะไรบางอย่างเขาอยู่เขาอาจจะแบบ อาจจะแค่มองลงไปเฉยๆก็ได้นะอาจจะไม่ได้ทำอะไรอยู่ก็ได้ ในความปฏิสัมพันธ์กันอ่ะเขาก็อาจจะถามว่าไอ้คนนั้นเนี่ย ผมขอสังเกตได้ไหมใกล้ๆเขามีอะไรหรือเปล่าหรือว่า สามารถเช็คได้ไหมเป็นอันตรายไหมหรือเขาก็อาจจะคิดว่า แอบผ่านไปเงียบๆได้ไหม แล้วก็แบบว่าเขาเห็นเราหรือยังอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะถามมันก็จะเกิดปฏิสัมพันธ์ขึ้นมาเอง อยากจะไปคุยกับเขาไหมอยากจะอ้อมไปไหม แล้วแต่มีหลากหลายวิธี คุณก็จะได้เลือกเองเลยว่า ทีเนี้ยหลังจากผ่านตรงโลเพไปละ มันก็มี2อย่างที่จะเกิดขึ้น ไอ้สิ่งนั้นอ่ะมันอาจจะกำลังโฟกัสกับการมองลงไปในเหวมากครับจนว่าต่อให้พวกคุณ4คนอ่ะ เดินเลาะเข้าไปอ่ะเดินเลาะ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  stealth ผ่านเข้าไปอ่ะเขาก็ไม่รู้ตัวตนการมีของคุณคุณก็อาจจะแค่ผ่านไปเฉยๆแต่ถ้า4คนนี้ตรวจเช็คไปมานู่นนี่นั่นดูอาการและอาจจะคิดว่าไอ้เนี่ยตัวอันตรายนะต้องกำจัดที่นี่เลยเผื่อว่ากลับมาอีกทีมาเจออาจจะเป็นปัญหา ก็อาจจะเกิดการต่อสู้กัน โดยปกติ พอเกิดไฟพอสู้กัน สิ่งที่แล่นขึ้นมาในหัวก่อนเลยก็คือคุณอยากได้ grid เว้ย คุณอยากได้ grid คุณอยากรู้ว่าใครมันอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง แล้วผมว่าขึ้นอยู่กับผู้เล่นถ้าเกิดว่าเขาสะดวกที่จะเล่นในแบบที่รู้แค่ระยะคร่าวๆว่าใกล้กลางไกลคุณอยู่หน้าอยู่หลังอยู่ใกล้กับเพื่อนแค่ไหนแล้วเล่นได้ก็ดี มันก็จะเป็นการอธิบายภาพรวมว่า ตอนนี้หมอกมันพุ่งขึ้นมาจากด้านล่างนะแล้วก็ลมก็แรงขึ้นหลังจากที่คุณไปโจมตีเขาคุณอาจจะเห็นว่าเขาอันตรายคุณก็โจมตีเปิดก่อนเลยแล้วเขาก็หันมาแบบกรีดร้องใส่คุณอะไรเงี้ย คุณก็จะต้องอธิบายพวกจุดเด่นให้ดีว่าตอนนี้สะพานมันดูเป็นยังไงแข็งแรงไหมพวกคุณเนี่ยอยู่ประชิดกันตรงสะพานแคบมันเคลื่อนที่ลำบากนะ แล้วก็มีตรงที่สะพานเหมือนมันเปราะบางจะพังจะอะไรไหมเพื่อให้แบบ คุณสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับพวกฉากได้ด้วยอย่างน้อยก็เป็นฉากในหัว ข้อดีคือมันจะใช้จินตนาการได้มากกว่า แล้วมันจะไม่ค่อยยึดติดอยู่กับ speed หรือว่าระยะทางหรือว่าความเป็น AOE ของ spell มากจนเกินไป แต่ ถ้าผู้เล่นคุณไม่ชอบแบบนั้นอะถ้าผู้เล่นคุณรู้สึกว่ามันไม่เห็นภาพอะแล้วมันไม่สามารถวางแผนอย่างเป็นระบบได้อะ อีกวิธีหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือให้คุณปริ้นกระดาษกริดไว้สักแผ่นหนึ่ง แล้วคุณก็วาดเลย มันจะไก่เขี่ยแค่ไหนไม่เป็นไรวาดไปวาดวาดสมมติอยู่ตรงสะพานคุณก็วาดเป็น2เส้นอย่างนี้ แล้วก็นี่ พวกคุณอยู่นี่4คน อยู่แถวนี้แหละเอาแบบถ้าเขามีพวกกระดาษมีโทเค็นมีเหรียญอะไรก็เอามาวาง แล้วก็ศัตรูอยู่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นลูกอมเป็นอะไรก็ได้ก็วางไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็น owlbear คุณก็อย่างน้อยก็หาโทเค็นมอนหรือว่าพวกตัวร้ายมานิดนึงก็ได้แล้วก็มาวางแล้วก็วาง
<laughs>
แล้วก็สู้กันแบบ grid ปกติ เขาก็จะได้ในแบบที่เขาชอบ ก็แล้วแต่ว่าเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหน แบบ Theater of Mind อ่ะมันมีผมว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นภาระกับ DM นิดนึงก็คือ คุณต้องคอยพูดเรื่องย้ำภาพรวมตำแหน่งอยู่ตลอดว่าใครอยู่ไหนบ้างใครอยู่ไหนบ้างย้ำย้ำย้ำอยู่ตลอด แล้วถ้าคุณไม่คิดจะวาดแผนที่จริงๆอ่ะหรือว่าแบบคุณไม่ได้เตรียม grid ไปอ่ะ คุณก็อาจจะต้องจดใส่กระดาษหน่อยว่า ใครอยู่ตรงไหน ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วศัตรูอยู่ตรงนี้แล้วนะแล้วห่างจากคนนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย คุณก็อาจจะมาจดในโน้ตเล็กๆของคุณ สุดท้ายก็ประมาณนี้แหละ เอาแบบส่วนตัวผมเองอะ่ะ พอเราไม่ ยิ่งถ้า session ไม่มี run combat นะ คุณสามารถที่จะประหยัดเวลา แทนที่จะต้องไปเตรียม visual แบบหมดไปเป็นวัน หมดไปเป็นอาทิตย์ 4-5 ชั่วโมงเงี้ย คุณก็สามารถประหยัดเหลือแค่เวลาการเตรียมเทค เตรียมเทคภาพรวม เตรียมเทคความรู้สึกแล้วก็พวกจุดเด่นของแต่ละสถานที่อ่ะ 30-60 นาทีก็ได้เล่นละ แทนที่จะต้องแบบไปเตรียมแบบโอ้โห เตรียมข้ามวันเลย เผลอๆเจอ map ที่ไม่ชอบก็หามันอยู่นั่นน่ะ หามันอยู่นั่นน่ะ หามันทั้งวี่ทั้งวันเลยทำเย็นนี้เสร็จเที่ยงคืนก็ได้มา2 map เนี้ย แต่ถ้าเป็น Theater of Mind เรียบร้อย มีแค่นี้แหละ มีแค่เทค มีแค่เทคและจินตนาการของผู้เล่น แล้วก็จินตนาการของ DM กับความสามารถที่คุณจะสื่อสารภาพรวมออกไปได้ดีแค่ไหนด้วย สุดท้ายก็ประมาณนี้ แล้วพอคุณไปลองดูอะเริ่มแรกๆมันอาจจะยังแบบ มันอาจจะยังจั๊กจี้อะหรือคุณอาจจะยังรู้สึกว่าอยากจะมี map อยู่อะแต่พอคุณทำไปเรื่อยๆอะกับผู้เล่นคุณอะ คุณอาจจะต้องหาคนที่เปิดใจหน่อยนะอะมาลองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาเริ่มจับทางได้ หรือว่าจนคุณเริ่มอธิบายภาพรวมได้ดีขึ้นเงี้ย คุณก็จะรู้ว่าการทำ Theater of Mind อ่ะมันช่วยประหยัดเวลาได้มากแค่ไหนเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะ